เล่นง่ายครับนี่ไปได้เลยเห็นไหมฮะ ได้เลยแบบนี้Wow Toys Thailand สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเปิดกล่องแนะนำเจ้าโดรนติดกล้อง E99 กันครับ ว่ามีวิธีการเล่นอย่างไรกันบ้าง เปิดเคสมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าตัวรีโมทนะครับ1ตัวโดรน1ตัวนะครับผมกันใบพัดนะครับ แล้วก็ใบพัดสำรองมีสายชาร์จพร้อมกับคู่มือวิธีการเล่นด้วยนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษคือสามารถเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ทั้งระบบ Android และระบบ iOS มีกล้องหน้า แล้วก็มีกล้องข้างล่างนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ mini HD นะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ต้องกางขาออกก่อนแบบนี้ ปั๊บ ปั๊บปั๊บให้เป็นรูปแบบลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ถอดแบตออกครับ เสียบที่ชาร์จเข้าไปครับ แล้วเสียบครับปึ๊บถ้าไฟสีแดงดับเมื่อไหร่แสดงว่าแบตเตอรี่ได้บรรจุเต็มแล้วนะครับผมอยาก save ก็สามารถใส่ที่กันใบพัดได้เลยนะครับ เมื่อใส่ตัวกันใบพัดเสร็จนะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับจอยสติ๊กด้านซ้ายตัวนี้นะครับผมดันขึ้นนะครับเขาก็จะบินขึ้น บินลงก็ดันลงนะครับผมถ้าหมุนทางนี้ก็คือหมุนซ้าย หมุนทางนี้ก็หมุนขวา ส่วนจอยสติ๊กทางด้านขวานะครับผมตัวนี้นะครับถ้าเราโยกขวาแบบนี้เขาก็จะเอียงอย่างนี้ เรายกซ้ายแบบนี้เขาก็จะเอียงไปซ้ายแบบนี้ ดันไปข้างหน้าเขาก็จะบินไปข้างหน้า ดันถอยหลังเขาก็จะบินกลับมาข้างหลังนะครับผมปุ่ม power นั่นเองนะครับก็คือการเปิดเครื่องนะครับนี่เปิดให้มีไฟสีแดงแบบนี้นะครับส่วนปุ่มที่เป็นลูกศรนี้ทั้งหมดที่คุณเห็นนะครับก็คือปุ่ม จูนนั่นเองนะครับสมมติมันเอียงขวาไปบ้างเราก็กดซ้ายซ้ายจูนได้นะครับเอียงหน้าไปมากเราก็กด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 หลังจูนครับมันเอียงซ้ายไปมากเราก็กดตัวขวานะครับ จูนกลับมา ส่วนปุ่มนี้นะครับก็คือปุ่มการ take off บินขึ้นแบบอัตโนมัตินะครับแล้วปุ่มนี้ก็คือปุ่ม landing หรือว่าลงจอดแบบอัตโนมัติเช่นกันนะครับตัวนี้ก็คือไว้สำหรับกดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับส่วนตัวนี้เรียกว่าปุ่ม home นะครับผมเอาไว้เวลากดนะครับแล้วเขาจะพุ่งไปข้างหน้าในหัวที่เราหันไป ส่วนปุ่มทางด้านขวามือนะครับจะเป็นปุ่มที่ปรับระดับ speed ความเร็วนั่นเองนะครับมีด้วยกัน 3 ระดับนะครับลองกดเล่นดูนะครับและส่วนปุ่มนี้ถัดมานะครับผมก็คือปุ่มตีลังกานั่นเองนะครับถ้าเรากดหนึ่งครั้งตีดแล้วดันไปนะครับเครื่องเขาจะตีลังกา และมีอีกฟังก์ชันหนึ่งในปุ่มเดียวกันนะครับถ้าเรากดค้าง ตีดเนี่ยเครื่องเขาจะดับเพื่อกันไว้สำหรับเวลาเครื่องไปติดอยู่ที่ต้นไม้หรือติดอยู่ที่ใดสักแห่งนะครับจะได้เอาเขาลงมาได้อย่างปลอดภัยครับผมโอเคครับแบตเตอรี่เต็มแล้วเราก็ใส่เข้าไปครับ โป๊ะ
อย่างแรกต้องกดที่ตัวเครื่องค้างก่อนนะครับ ให้ไฟติดแบบนี้นะครับผม
จากนั้นกดรีโมทครับปึ๊บ นี่ควงให้ไฟหยุดแบบนี้นะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการ Take off อัตโนมัติบินขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการบินให้ดูครับ เดินหน้าถอยหลัง ซ้ายขวานี่คล่องตัวเลยครับผม
วิธีจะเชื่อมตัวโดรนเข้ากับโทรศัพท์นะครับเราจะต้องโหลดแอป KYFPV เข้ามาก่อนนะครับจากนั้นกดตัวเครื่องอย่างนี้ครับให้ไฟหน้าติดครับเราจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ของเขาก่อนนะครับตัวนี้ครับปึ๊บเมื่อเชื่อมเรียบร้อยจากนั้นก็เข้าที่แอป Start ดูนะฮะ ภาพมาแล้วนะนี่มือผม นี่ต่อกล้องแล้วโหมดแรกคือโหมดถ่ายรูปครับถ่ายเลยปั๊บแบบนี้นะครับโหมดที่2ถ่ายวิดีโอครับผม นี่ก็กดไปนะครับผมไฟล์ก็จะอยู่ที่ตัวนี้ครับโฟลเดอร์ที่เราถ่ายไปเมื่อสักครู่นะครับผมนี่ส่วนตัว 100% ให้เป็น 100% ไว้นะครับตัวนี้มันพูดถึงการเชื่อมต่อที่มั่นคงนะครับโหมด gyroscope นะครับก็คือตัวนี้นะครับเครื่องเขาก็จะบินไปอย่างเงี้ย เอียงตามเราเลยนะครับส่วนตัวนี้ครับเปิด on ไว้เลยครับก็จะเป็นจอยสติ๊กที่เราสามารถบังคับได้นะครับผมครับถ้าเราดันตรงนี้ขึ้นเขาก็จะบินขึ้นดันลงเขาก็บินลงนะครับตัวนี้ก็ซ้ายขวาเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นโหมดฟิลเตอร์นะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูภาพกดอีกทีครับปึ๊บนี่ก็จะมีฟิลเตอร์ให้เราเลือกมากมายนะครับอยากได้ภาพสไตล์ไหนแบบไหนนะครับส่วนฟังก์ชันนี้นะครับก็คือถ้ากดแล้วก็จะตีลังกานะครับก็กดไปแล้วก็เลื่อนตีลังกาตรงจอยสติ๊กนี้นะครับส่วนตรงกลางนะครับก็คือให้เขาบินวนนะครับกด1ทีแล้วเขาก็จะบินวนอัตโนมัติครับส่วนนี้ นี่สามารถอัดเสียงได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับไม่ยากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของการถ่ายรูปต่างๆนั่นเองนะครับผมทางด้านซ้ายมือสามารถซูมภาพเข้าไปได้แบบนี้นะครับไฟที่ตัวเครื่องยังกระพริบอยู่นะครับเราต้องกดตัวนี้ครับ on ครับผมนี่ กดดันๆเล็กๆเห็นไหมฮะเครื่องจะรันแล้ว นี่ ครับเดี๋ยวเราจะมาลองบินโหมด gyro ใช้โทรศัพท์เอียงไปเอียงมาบังคับกันบ้างนะครับให้กด calibrate ก่อนโดยการกดตรงปุ่ม setting นะครับนี่กดตัวนี้หนึ่งที เขาจะเซตครับไฟอย่างนี้แสดงว่า calibrate เรียบร้อยแล้วก่อนจะกด gyro นะครับนี่เอียงองศาให้ได้ก่อนแล้วกดเลยครับฟึบ จากนั้นกดจอยสติ๊กซ้ายมือค่อยๆขึ้นบินนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ฮะ นี่บังคับด้วยมือถือเลยตั้งศูนย์ดีนะครับก็จะยิ่งเล่นง่ายครับนี่ไปได้เลยเห็นไหมฮะ ได้เลยแบบนี้ กดลง auto ได้นะครับมีตัวนี้ผมกดให้ดู นี่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่นแบบ gyro นั่นเองนะครับผม